สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เห็นอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้ไหมคะ เยอะแยะเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาให้นุกได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆ เยอะเลยนะคะ ก็แม่ช่วยเหลือตลอดมาเลยนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ อาหารเปียกด้วยนะคะสำหรับแมวป่วยนะคะ แล้วก็แม็กซิม่า แล้วก็อาหารพี่ทอง แล้วก็ของหมาจร แล้วก็หมาที่บ้านเราด้วย แล้วก็ทรายแมวนะคะ แล้วเขาก็มีของแถมให้เราด้วยนะคะ เป็นที่เรียบๆ2อันนะคะ ให้แม่น้อยไป แล้วก็แบ่งอาหารแม็กซิม่าให้1กระสอบ แล้วก็ทรายแมวอาหารเปียกกระป๋องด้วยนะคะ นุกแบ่งให้เขาแล้วนะคะ ให้เขาให้เด็กๆที่บ้านเขา 20 ชีวิตได้กินด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ แล้วก็หลายๆท่านที่สนับสนุนมาก่อนหน้านี้ให้ได้ซื้อให้น้องเป็นโหล2โหลนุกก็ต้องกราบขอบพระคุณเช่นกันค่ะ ขอให้แม่นาและทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ เด็กๆชอบนะคะ อาหารเปียกซึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้เป็นคลุกกับอาหารเม็ดนิดหน่อยให้เขาได้กินนะคะ ให้ได้กลิ่นได้กินนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็สงสารเนาะ แต่จะให้กินแต่อาหารเปียกแบบเต็มๆเหนียวๆเลยนี่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องประหยัดกินประหยัดใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าแมวเราหลายชีวิตนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ 30-40 ชีวิตนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แม่นุกก็เข้ามาทำความสะอาดปัดกวาดให้พวกเขา วันนี้กว่าจะทำอะไรเสร็จก็บ่ายโมงนะคะ ดีที่ไปหยุดพักกินข้าวช่วง 10 โมงเช้าเป็นข้าวเช้านะคะ ก็ปัดกวาดให้พวกเขานะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่เรามีแคร่ก็เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ให้เด็กๆได้เล่นกันเยอะๆแบบนี้ตรงนี้จะเป็นพื้นให้เขาได้วิ่งเล่นกันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่มีแคร่ยกสูงขึ้นไป มันก็จะไม่มีพื้นที่ได้วิ่งเล่นกัน อันนี้ก็เอาโต๊ะสีขาวนี้โต๊ะอันนี้เข้ามาให้เด็กๆนะคะ ที่คุณยายหมอส่งมาให้นานแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณยายหมอเสมอมาเช่นกันค่ะ เอาเปลี่ยนเข้ามาให้เขาเหมือนเดิมค่ะ เอาล้างทำความสะอาดเอาเข้ามาให้พวกเขาได้มีพื้นที่ข้างล่างได้เป็นพื้นให้เล่นกันนะคะ ให้นอนเย็นๆกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะ ไม่ค่อยหนาวแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็เอาอันเก่าของเขาออกไปให้น้องหมา จะได้มีนอนกันนะคะ พวกเขาก็ชอบนะคะ คือไอ้โต๊ะสีขาวนี่จะเอาไว้ข้างนอกตากแดดตากฝนตลอดไปไม่ได้นะคะ ต้องเอาเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวพังนะคะ ส่วนอันที่เอาออกไปอันที่เป็น เป็นเตียงเตี้ยๆอันดำๆน่ะของพวกเขาแต่ก่อนอยู่ในนี้เอาออกไปเพราะว่ามันก็ชำรุดแล้วล่ะค่ะก็เอาออกไป ถ้ากลางวันก็เอาเข้ามาในร่มไว้นะคะ <coughs> ให้หมานอนนะคะหมา5ตัวนะคะโอ๊ยทำหน้าอะไรอ่ะพยักหน้าขึ้นลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แมวตัวเนี้ย หูพับๆเนี่ย ชื่อมะขามเนี่ย ดูนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นกรงของ เสือน้อยเอา ดูเจ้าหนูดีนะคะ ยังเข้ามาเบียดนะคะช่องนี้คนเข้าไม่ได้นะคะแต่หมาเข้าไปได้ <coughs> เข้ามาเบียดนอนทำไมก็ไม่รู้หลังบ้านเขาออกจะเย็น <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะกรงของพวกชบามะขะไอเสือน้อยก็เข้ามาปัดกวาดให้เช่นกันเอาอันนี้เข้ามาให้เช่นกันนะคะ เอาอันที่อันเก่าเอาออกไปนะคะ แล้วเอามาวางไว้ตรงไหนรู้ไหมคะเอามาไว้ตรงนี้ นี่เอามาเรียงไว้ตรงนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็อันนั้นมันพังค่ะอีกอันนั้นมันพังต้องซื้อเฉพาะเป็นผ้าของมันมาใส่แทนเอาอันเก่าออกแต่โครงเหล็กมันยังดีๆอยู่นะคะต้องสั่งมานะคะเสียดายของนะคะอันนั้นคุณน้าซื้อให้นะคะคุณน้าซื้อให้หลายอันเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณน้าเช่นกันตลอดมานะคะ อุ้ยดูหน้าน้องมั่งมีนะคะดูหน้าน้องมั่งมี <laughs> ดูหน้าตาโอ้ยมองอะไรเนาะลูกแม่น้ำใสนะคะลูกแม่น้ำใส น้องมั่งมีน้องเจ้าสัว น้องเศรษฐีน้องสีสุขนะคะลูกแม่น้ำใส ส่วนคนนี้ ลูกแม่คำแก้วนะคะเป็น ว่าจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นนางอายแล้วล่ะเพราะว่า ถ่ายคลิปทีไรอายทุกทีหันหน้าหนีทุกทีแต่เขาชื่อเจ้านางค่ะว่าจะเปลี่ยนเป็นนางอายแล้วล่ะ <laughs> สุดท้ายก็ช่วงบ่ายเขาก็จะนอนพักผ่อนกันแบบนี้ค่ะแบบนี้เลยนะคะทุกบ่ายเลยเขาจะเข้าไปเบียดกันนอนเข้าไปชิดๆฝั่งทางนั้นมันเย็นนะคะนี่แม่ของเขาค่ะแม่เจ้านางเจ้านายเจ้าขุนแม่คำแก้วนี่เหมือนลูกเลยค่ะเหมือนมากลูกก็ได้นิสัยแม่เห็นไหมคะถ้าถ่ายอะไรก็หนีหนีตลอดเลยนะคะ ส่วนเจ้าดำกับเจ้าส้มนะคะ เจ้าสีเทาค่ะไม่ใช่เจ้าดำ สีเทากับสีส้มนะคะ เขาก็มาเหมือนเดิมค่ะเขาก็มาเช้าเย็นแต่กลางวันนะไม่ค่อยเห็นเขานะคะเขาไม่อยู่ ตอนนี้กำลังขอความเมตตาที่จะว่าเอาสีเทาไปทำหมันนะคะ ไปทำหมันเพราะว่า เราต้องฝากน้องไว้ที่โรงพยาบาลนะคะให้น้องแบบว่าพอให้น้องแข็งแรงแต่เรื่องแผลไม่ต้องเป็นห่วงแผลหายไวแผลดีไวค่ะแผลแห้งไวนะคะเพราะว่าคุณหมอเขาทำแบบเจาะข้างแผลเล็กนิดเดียวนะคะ นั่นแหละค่ะว่าจะให้เขาได้พักฟื้นที่นั่นซึ่งค่าใช้จ่ายมันยังไม่พอนะคะนุกก็ยังลงชุมชนขอความเมตตาอยู่ยังไม่มีใครช่วยมา ก็มีเท่าที่นุกแจ้งเมื่อวานเนี่ยค่ะ ก็มีเท่านั้นนะคะ เจ้าสีเทา เป็นตัวเมียค่ะ เป็นตัวเมีย ตอนแรกก็เห็นหน้าเขานะ ตอนครั้งแรกที่เขามาด้อมๆมองๆที่บ้านนะคะ ยังไม่คุ้นชินกับเราอ่ะ นุกก็คิดว่าเขาเป็นตัวผู้แน่นอน เพราะว่าหน้าตาเขาอ่ะ มันไม่เหมือนตัวเมียเลย <laughs> แต่น้องสีสวยนะคะ น้องสีสวย สีออกฝุ่นๆ สีออกบอกไม่ถูกอะค่ะ เขาเรียกสีสวาดหรือเปล่า ไม่รู้มายังไงถึงเป็นแบบนี้นะ ถึงเป็นสีนี้ เพราะว่าแมวทางนี้มันเป็นแมวทางอีสานเนาะ อาจจะมาจากทางไกลหรือเปล่า มาผสมปนเปกันจนเป็นสีสวาดมาเนี่ยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ยังมีเวลาอีกนะคะ กว่าที่นุกจะเปิดเทอม นุกก็ มันคาใจนะคะ มันคาใจก็อยากจะเคลียร์ให้เสร็จนะคะ ก็อยากจะเคลียร์ให้เสร็จ ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ทันใจนุกจะเป็นหงุดหงิดขึ้นมา อาจจะเป็นวัยทองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่านุกก็อีกปี2ปีนุกก็จะ50แล้วนะคะ ก็มาเล่าสู่พ่อพ่อแม่ทุกท่านได้ฟังนะคะ ทุกท่านก็คือพ่อพ่อแม่แม่ของพวกเขาเช่นกันค่ะ ที่ดูแล support หลายๆอย่าง หลายๆท่านช่วยเหลือมาไม่เหมือนกันนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ช่วยชมคลิปกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้นุกด้วย นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเช่นกันนะคะ เดี๋ยวนุกจะออกไปหาเด็กๆจอนแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะอาจจะมีลมมีฝนมาซะก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณยาวเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ ก็บรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่บ้าน ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ